สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกๆคนนะคะ ก็กลับมาพบกับครูแอนเช่นเคยนะคะ แล้ววันนี้นะคะ ครูแอนก็มีความรู้ดีๆนะคะ เกี่ยวกับวิชาภาษาไทยนะคะ มาฝากนักเรียนเหมือนในทุกๆครั้งนะคะ ส่วนวันนี้จะเป็นเรื่องอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปติดตามกันเลยค่ะ
เรื่องที่ครูแอนจะนำมาสอนในวันนี้นั้นก็คือเรื่อง การแต่งคำขวัญ หนึ่งในกิจกรรมสานไทยใจรัก นักกวีศรีสุนทรครั้งที่ 4 เนื่องในโอกาสวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 2564 คำขวัญ คำขวัญหมายถึง ถ้อยคำหรือข้อความที่เรียบเรียงขึ้นด้วยถ้อยคำที่กะทัดรัด สละสลวย เพื่อโน้มน้าวใจให้แก่ผู้ปฏิบัติ มักเรียบเรียงขึ้นในโอกาสสำคัญ เช่น วันแม่ วันพ่อ วันเด็ก เป็นต้น องค์ประกอบของคำขวัญ องค์ประกอบของคำขวัญมี 3 ส่วนได้แก่ 1. ความมุ่งหมายหรือแนวคิด คือ เรื่องที่เราต้องการจะเขียน หรือหัวข้อที่เราต้องการจะแต่งคำขวัญ ควรจะมีจุดมุ่งหมายที่ชัดเจน เพื่อชวนให้ปฏิบัติตามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้น 2. ข้อความหรือเนื้อหา คำขวัญควรจะมีข้อความหรือเนื้อหาที่กระทัดรัด สละสลวย เพื่อทำให้จดจำได้ง่ายขึ้น 3. ศิลปะแห่งการใช้ถ้อยคำ ในการแต่งคำขวัญนั้น ควรจะมีการใช้ถ้อยคำที่สละสลวย มีการเล่นเสียง เล่นคำ เพื่อทำให้คำขวัญนั้นน่าจดจำได้ง่ายขึ้น และเป็นที่จดจำของคนทั่วไป ลักษณะของคำขวัญที่ดี 1. มีเจตนาที่ดีต่อผู้ฟัง ผู้ปฏิบัติ หรือผลประโยชน์ของส่วนรวม 2. มีเป้าหมายชัดเจนเพียงเป้าหมายเดียว 3. มีเนื้อหาครอบคลุมเป้าหมาย 4. ไพเราะ มีสัมผัสคล้องจอง มีพลังโน้มน้าวใจผู้ฟังให้จำและปฏิบัติตาม หลักการเขียนคำขวัญ เทคนิคง่ายๆ เขียนคำขวัญได้ไม่ยาก 1. ใช้ถ้อยคำสั้น กระทัดรัด มีความหมายที่ลึกซึ้ง 2. มีการจัดแบ่งจังหวะของคำที่สม่ำเสมอ ทำให้สามารถจดจำได้ง่าย 3. มีการเล่นคำ การเล่นเสียงสัมผัส และการใช้คำซ้ำ ทำให้มีพลังโน้มน้าวใจ 4. เขียนให้ตรงจุดมุ่งหมายอย่างชัดเจน มีใจความสำคัญเพียงอย่างเดียว 5. ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเรื่องที่จะเขียน และ 6. เป็นคำตักเตือนหรือแนะนำให้ปฏิบัติในทางที่ดี ตัวอย่างคำขวัญ คำขวัญวันเด็ก ปี 2551 โดยพลเอกสุรยุทธ์ จุลานนท์ สามัคคี มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ เชิดชูคุณธรรม นักเรียนจะเห็นว่าตัวที่เป็นตัวสีแดงนั้นคือคำคล้องจอง คำคล้องจองคือคำที่ประสมด้วยสระเดียวกัน ตัวสะกดมาตราเดียวกัน ซึ่งจะทำให้การแต่งคำขวัญนนั้นมีเสียงที่ไพเราะและสามารถจดจำได้ง่ายขึ้น คำว่าคีสัมผัสกับคำว่ามี ใช้สระอีเหมือนกัน คำว่าในสัมผัสกับคำว่าใฝ่ โดยใช้คำที่ออกเสียงไอเหมือนกัน คำว่ารู้สัมผัสกับคำว่าชู โดยใช้สระอูเหมือนกัน เห็นไหมคะ การที่ใช้คำคล้องจองนั้นจะทำให้คำขวัญนนั้นจดจำได้ง่ายขึ้น คำขวัญนนี้มีทั้งหมด 14 คำนะคะ ตัวอย่างต่อมา คำขวัญวันต่อต้านยาเสพติด ปี 2562 มุ่งมั่น แก้ไข ขจัดภัยยาเสพติด จะเห็นว่าตัวสีแดงนั้นคือคำว่าไขกับคำว่าภัย เป็นคำคล้องจองกันเพราะออกเสียงไอเหมือนกันนะคะ ซึ่งคำขวัญนนี้มีทั้งหมด 10 คำ ตัวอย่างต่อไป คำขวัญวันภาษาไทยแห่งชาติ ปี 56 ร่วมภูมิใจในเอกราช อนุรักษ์ชาติภาษาไทย จะเห็นว่าคำว่าราชกับคำว่าชาติพิมพ์สีแดง ซึ่งเป็นคำคล้องจองกัน นักเรียนจะเห็นว่าหลักการใช้คำคล้องจองนั้น สามารถสัมผัสที่ตัวแรก ตัวที่2หรือตัวที่3ของวรรคต่อไปก็ได้นะคะ เพื่อส่งเสียงให้คล้องจองกัน คำว่าราช ถ้าสะกดโดยใช้ตามมาตราตัวสะกดนะคะ อยู่ในมาตราแม่กด สะกดอ่านออกเสียงเป็นรออาดอราช เพราะว่าชอช้างอยู่ในมาตราแม่กด และคำว่าชาติ ออกเสียงเป็นชออาดอชาติ ซึ่งอยู่ในมาตราแม่กดเหมือนกัน จึงเป็นคำที่คล้องจองกัน คำขวัญนี้มีทั้งหมด 14 คำ มาถึงช่วงท้าประลอง ให้นักเรียนจับคู่คำคล้องจองให้ถูกต้อง โดยที่ครูจะมีคำคล้องจองทั้งหมด 6 คำด้านล่าง และให้นักเรียนเลือกคำคล้องจองด้านบน มาใส่ให้คล้องจองกับคำด้านล่างนะคะ โดยที่ครูจะจับเวลา 10 วินาที เริ่มค่ะ หมดเวลานะคะ เดี๋ยวเรามาดูเฉลยกันเลยค่ะ คำที่ 1 คำว่าเคารพ คล้องจองกับคำว่า ครบรอบนั่นเองค่ะ คำว่ารบนะคะ สะกดด้วยพอพานซึ่งอยู่ในมาตราแม่กบ ก็คล้องจองกับคำว่าครบนะคะ ซึ่งเป็นคำควบกล้ำนะคะ คอรอโอบอครบนะคะ ก็คือครบรอบนั่นเองค่ะ คำที่สองนะคะ คนไกล ใจห่างนะคะ สัมผัสนะคะ โดยใช้สระไอนั่นเองค่ะ คำที่สามนะคะ รักกัน สัมผัสคล้องจองกับคำว่า วันละนิดนั่นเองค่ะนะคะ กันกับคำว่าวัน ข้อ 4 โควิด พิษร้ายนะคะ โควิดสะกดด้วยคำว่าวิดสะกดด้วยดอเด็กนะคะ สัมผัสคล้องจองกับคำว่าพิษนะคะ เพราะคำว่าพิษสะกดด้วยสอฤษีที่อยู่ในมาตราแม่กดเช่นเดียวกันค่ะ ข้อ 5 ไวรัส คล้องจองกับคำว่าขจัดทิ้งนะคะ จะเห็นว่าคำว่ารัฐนะคะ สะกดด้วยสอเสือนะคะ คล้องจองกับคำว่าจัดนะคะ หลักการของคำคล้องจองนะคะ สามารถคล้องจองได้ทั้งตัวพยางค์ที่ 1 พยางค์ที่ 2 แล้วก็พยางค์ที่ 3 นะคะ ในการแต่งคำขวัญ ข้อ 6 ภาคเพียร คล้องจองกับคำว่า เขียนอ่านนั่นเองค่ะ เพราะคำว่าเพียรนะคะ รอเรืออยู่ในมาตราแม่กนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ผ่านไป 6 ข้อนักเรียนทำได้กันไหมคะ มาถึงช่วงประลองฝีมือ วันนี้นะคะ ครูแอนก็จะให้นักเรียนแต่งคำขวัญ เพื่อร่วมในกิจกรรมสารไทยใจรัก นักกวีศรีสุนทรครั้งที่ 4 ในหัวข้อ รู้รักภาษาไทย ห่างไกลโควิด โดยให้นักเรียนเขียนคำขวัญตัวบรรจงลงในสมุด ความยาวไม่เกิน 20 คำ ตามหลักการแต่งคำขวัญที่ได้เรียนไปนะคะ ตัวอย่าง คิดถึงส่วนรวม สวมหน้ากากอนามัย ห่างไกลจากโควิด คำขวัญนะคะ มีทั้งหมด 15 คำ โดยหลักการแต่งคำขวัญนะคะ จะเห็นว่าเราจะใช้หลักการของคำคล้องจองเข้ามาช่วย เพื่อทำให้คำขวัญของเรานั้นมีความไพเราะและจดจำได้ง่ายขึ้น อย่างตัวอย่างที่ครูแอนได้บอกไปนะคะคำว่ารวมสัมผัสกับคำว่าสวมในวรรคต่อมา และคำว่าไม่สัมผัสกับคำว่าไกลในวรรคต่อมา จะสังเกตว่าการใช้คำสัมผัสหรือคำคล้องจองนั้น จะคล้องจองที่คำแรก หรือคำที่สองหรือคำที่สามของพยางค์ต่อไปก็ได้นะคะ วันนี้ครูแอนก็ต้องขอจบการสอนแต่เพียงเท่านี้ แล้วอย่าลืมส่งคำขวัญเข้ามาประกวดกันเยอะๆนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ